ในการเดินทางในการประพฤติในการปฏิบัติ ครับวันนี้เราจะเดินทางออกรับบิณฑบาตเหมือนเดิมในช่วงเช้า เพื่อที่จะโปรดศรัทธาญาติโยม
เกิดปัญหาได้
คำว่าโปรดศรัทธาเป็นคำที่มีความหมายมาก
สามของวิภาวะตัณหา
เพื่อให้ญาติโยมได้รับประโยชน์ในการประพฤติในการปฏิบัติ
เป็น ชอบ
ในการออกรับบิณฑบาตของพวกเรา
ไม่อยากเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเวร
ความงดงามในการบิณฑบาต
คือรักเป็น
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเผยแผ่ธรรมเป็นการประกาศธรรม
รัก ภาวะตัณหาไม่ เป็นไม่ชอบ
แม้แต่พระศาสดา ซึ่งถือว่า
แก่ก็ไม่อยากเป็น
เป็นผู้ที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุด
คนชั่วก็ไม่อยาก
ตรัสรู้ธรรม
แต่ถ้าเป็นท่าน
เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ยังทรงออก
จากปัญหาสามนี้
โปรดสัตว์ด้วยการบิณฑบาต
การ ไม่พอใจ
บุพพันเหปิณฑปานัญจะ
คือสังวร
สายันเหธรรมเทศนา
ปัญหาข้อนี้
พระศาสดาจะทรงตรวจดูโลก
ความเพียร
ตรวจดูเวนยสัตว์ ว่าควรที่จะไปโปรด
ใจให้
ยังสถานที่แห่งใดบุคคลใด
ร้ายไม่เคยความคิด
การที่พระศาสดา
รู้ด้วยสติ
ได้เป็นผู้ที่ให้พวกเราได้เห็น
และ
ในการที่เราจะได้ตามรอยบาทตามรอยธรรม ตลอดพระชนมายุของพระศาสดาที่โปรดเวนยสัตว์ ด้วยการเดินทางด้วยพระบาท
เหตุไม่ควรเกิด
จาริกจากบ้านสู่บ้านจากป่าสู่ป่าจากเมืองสู่เมือง
ขึ้นรถนะครับ
ไม่เคยได้ อ่านได้เห็นว่าพระศาสดาได้ เดินทางด้วยรถ ด้วยม้าด้วยเกวียน ในครั้งสมัยพุทธกาลก็มี
นะครับรถ
รถม้ามีเกวียน
เวลา7
แต่ด้วยการที่พระศาสดาได้ทรงมี
มาถึง7 นาที
พระมหากรุณาธิคุณ ต่อเวนยสัตว์ พระองค์ได้เดินทางโปรด เวนยสัตว์ด้วยพระบาทด้วยเท้าเปล่า
เหลือเวลาอยู่
ตลอดพระชนมายุของพระศาสดา
นาที
ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้ออกจาริกธุดงค์
แต่ก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่า
พวกเราได้เดินทางตามรอยบาท ก็คือพวกเราได้
รถได้ก็
โปรดเป็นสัตว์ทั้งหลายด้วยบุญด้วยธรรม ด้วยคุณงามความดีที่พวกเราจะได้เผยแผ่ประกาศ
รวมไป
ทั้งให้ได้เห็น ทั้งให้ได้ทำบุญ ทั้งให้ได้ประพฤติปฏิบัติร่วม
ช่วงที่พระพุทธเจ้า
ในการเดินทางของพวกเรา
เช้ารถ
ดังนั้นวันนี้เราจะเดินทางออกจาก จังหวัดภูเก็ตสู่จังหวัดพังงา
แต่ก็ติด
เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญ ขอพวกเราได้ตั้งจิตในการแผ่บุญแผ่เมตตา
กันข้างหน้าชะลอ
ให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
สองก็ชะลอ 3 4 5 6นะครับ
ทุกก้าวย่างที่เราเดินทาง
ก็ทำให้รถ
ขอให้เป็นก้าวย่างแห่งบุญ
ยาวเป็นกิโล
ในการแผ่คุณงามความดีให้กับทุกจิตทุกวิญญาณ ที่อาจจะรอคอยส่วนบุญมาไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปี
ช้าลง
หรือผ่านมาหลายร้อยปีโดยที่เราไม่รู้ ขอเราเป็นก้าวย่างแห่งธรรม เอาความสงบเอาความร่มเย็นเอาการสำรวมระวัง ที่พวกเราได้เดินทาง เป็นเครื่องสื่อไปถึงจิตใจของญาติโยม ให้ได้รับความสงบได้รับความร่มเย็น
เป็นครับ
ได้รับกำลังใจ ในการที่จะนำไปต่อสู้กับความทุกข์ปัญหาอุปสรรค
บรรดาสาวกพระพุทธเจ้า ที่จะ ตรัสรู้ได้
หรือว่ายังให้เกิดความสุข
ธรรมได้เอง
จากบุญจากความดี
ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติที่ญาติโยมได้ทำช่วงเวลาสั้นๆอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน
สาวกทั้งหลายไม่มี ภาวะ ปัจจัย
ในความรู้สึกของญาติโยม
เจ้า
การใส่บาตร
จากพระสัมมา
น้ำแค่ขวดหนึ่ง ข้าวแค่จานหนึ่ง อาจจะเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่
สติปัญญา
ในการที่ญาติโยมได้ทำบุญใส่บาตรกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ อาจจะเป็นเครื่องจดจำ และนำให้เกิดความอบอุ่น ในบุญในธรรม
อย่างน้อยก็
กับจิตใจญาติโยม
คำสอนใน
ฉะนั้นขอ
คำสอนของพระพุทธไตรปิฎก
ความร่วมมือในการเดินทางด้วยการสำรวมระวัง
พระอรหันต์ยังอยู่
ขออนุโมทนา ในการตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติ
ปรากฏตัว
ของพวกเราทั้งหลายเพื่อให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์
ในป่า
ขอความเจริญงอกงาม ในการประพฤติในการปฏิบัติ
หลวงพ่อจรัญ
ในพระศาสนา ขอพวกเราได้บวช ด้วยคุณค่า
ท่านไปเป็นวัดกรรมฐาน
อยู่ได้ ดีได้เจริญได้
ก็
ในธรรมของพระศาสดาจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งทุกข์
เวลาครับ
คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกองค์ด้วยเถิด
เข้า ชาว
สาธุ
จาก